สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้น วันพุธ ยี่สิบสี่ สิงหาคมวันนี้ตลาดไซด์เวย์ออกข้างนะครับคงจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปจนกระทั่งถึง วันศุกร์หน้านะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงรายงานตัวเลขผลประกอบการต่างๆที่ทยอยออกมานะครับล่าสุดตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของทางยุโรปออกมาเดือนสิงหาคมนะครับ ขยายตัวฮะขยายตัว พี เอ็ม ไอ ยุโรปขยายตัวไปที่ ห้าสิบสามจุดสอง ดีกว่าที่คาดไว้นะครับส่งผลให้ตลาดหุ้นทางยุโรปเมื่อเมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนตลาดหุ้นของอเมริกานี่เมื่อวานนี้บวกแต่ว่าบวกไม่เยอะนะฮะเอ่อเป็นเพราะความตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วสับสนฮะตัวเลขเกี่ยวกับการผลิตนะฮะเอ่อ พี เอ็ม ภาคการผลิตเดือนสิงหาคมออกมาที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ตลาดคาด ห้าสิบสองจุดสาม นะครับอันนี้แย่กว่าคาดครับส่วนตัวเลขยอดขายบ้านใหม่เดือนสิงหาคมบวกไปมากกว่าคาดนะฮะบวกไป สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ เดือนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวเลขอเมริกาดูสับสนนะครับก็เลยมีการคาดการณ์กันว่าการประชุมวันศุกร์นี้นะฮะที่แจ็คสันโฮล เจเน็ตเยเลนคงจะมี คงจะ มีลักษณะแทงกั๊กนะฮะคือยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นตลาดก็เลยดีดกลับขึ้นมานะครับช่วงนี้ ตลาดหุ้นเช้านี้ตลาดเอเชียก็ทรงๆนะฮะมีทั้งบวกทั้งลบนะครับญี่ปุ่นเปิดบวกนะครับตลาดหุ้นจีนเปิดลบแต่ว่าลบก็ลบไม่มากนะครับลบเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน วันนี้ค่าเงินบาททรงตัวใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ครับ สามสิบสี่จุดหกสี่ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ราคาน้ำมันก็ทรงตัวดีดกลับนิดหน่อยดีดกลับขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ เซนต์นะฮะ ของ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ครับ เบนซ์อยู่ สี่สิบเก้าจุดหก ราคาทองคำปรับบวกไปแค่นิดเดียวนะครับ หนึ่งสามสามแปด บวกไป หนึ่งเหรียญสรุปแล้วทั้งหุ้นทั้งน้ำมันทั้งทองคำทรงหมดเลยนะครับเป็นการเป็นลักษณะ wait and see นะฮะเมื่อวานนี้ต่างชาติก็ซื้อสุทธิไปไม่มากด้วยนะฮะหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทและมีการ short future ลงมาเล็กน้อยนะฮะสรุปแล้วก็ตลาด sideway ครับ เมื่อวานนี้ตลาดเราปิดขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ครับระหว่างเทรดลงไปต่ำสุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับหุ้นหลายตัวปิดเหนือราคาเฉลี่ยก็นั่นก็คือหมายความว่าคนที่ขายหุ้นไปแถวประมาณ หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสองแปด ก็ ขายหมูพอขายหมูมันนี้เข็ดฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ จะโอกาสที่จะมีแรงขายตัดขาดทุนออกมาเนี่ยยากขึ้นนะครับก็เลยมองตลาด sideway ตลาด sideway วันนี้มีแนวรับหนึ่งห้าสามสี่นะครับลบหก แนวต้านก็หนึ่งห้าสี่หก บวกหก สรุปแล้ววันนี้ตลาดแกว่งตัวอยู่ในกรอบบวกลบไม่เกินหกจุดฮะขึ้นไม่เกินหกลบก็ไม่เกินหกนะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ น่าจะแกว่งอยู่ในลักษณะบวกลบไม่เกินสี่จุดนะฮะเพราะนั้น ถ้าเกิดเปิดมาบวกไปใกล้ๆสี่จุดให้ Open Short ฮะ เล่น เล่นขาลงจบภายในวันนะครับหรือถ้าลงมาลบสี่ให้ Open Long ขึ้นไปปิดเลยเล่นขาลงจบในวันเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้หุ้นหลักๆน่าจะ sideway นะครับหุ้นหลักๆไม่ว่าจะเป็นธนาคาร พลังงานซึ่งลงมาเมื่อวานนี้วันนี้น่าจะ sideway นะฮะส่วนหุ้นเล็กๆอาจจะกลับมาเล่นนะครับเพราะว่าดัชนี เอ็ม เอ ไอ ปรับตัวมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมานะครับวันนี้หุ้นเทคนิคเด่นๆก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กเกือบหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ J ยู เอ็ม ไอ แอปโก้ E-Star ไอ เอฟ เอ เอ็กซ์ นะครับเพราะนั้น เราจะเห็นว่าตอนนี้ดัชนี เอ็ม เอ ไอ ปรับตัวขึ้นมาทำ New High ในรอบ New High ในรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับดัชนี เอ็ม เอ ไอ นะฮะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ก็แกว่งแคบๆนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยมีอะไรสำหรับหุ้นที่แนะนำซื้อสะสมนะฮะแนะนำซื้อสะสมเดือนเอ่อ เดือน เดือนสิงหาแล้วก็ต่อถึงเดือนกันยานะครับก็จะมีทหารไทยนะฮะลงมาซื้อสะสมครับ Advance นะครับ ซี เค Unique นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลเร่งการเบิกจ่าย งบนะฮะพยายามปิดงบ ปีห้าเก้าซึ่งจะสิ้นสุดเดือนตุลาแล้วก็เร่งเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าที่ค้างๆไว้ช่วงนี้นะฮะ บางกอกแอร์เวย์สนะครับแล้วก็ เอ โอ ที สำหรับพวกพวกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็ตัวบางกอกแลนด์ฮะ ที พี ไอ โพลีน Q House แล้วก็ S นะครับอันนี้หุ้นที่ เข้ามาซื้อสะสมได้ถ้าเกิดตลาดลงมาเป็นหุ้นที่เรามอง outperform ในช่วง สองเดือนนี้นะครับเดือนสิงหากับเดือนกันยานะครับมองเดือนกันยาตลาดจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้นะฮะแล้วก็เรามองเดือนตุลาพฤศจิกา สองเดือนนี้ตลาดน่าจะลงประมาณเกือบร้อยจุดนะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนเดือนธันวามองทรงนะฮะแล้วก็มองเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ย เดือนธันวาคมนะฮะสำหรับท่านใดที่อยู่ แถบชลบุรีนะฮะแล้วก็ไปสะดวกนี่ก็วันเสาร์นี้ฮะเสาร์นี้เสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม ตั้งแต่เวลาตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับก็จะมีการจัด สัมมนานะครับโดย คุณสารัตน์นะฮะแล้วก็คุณนบนะฮะแล้วก็ผมแล้วครับนะฮะพูดสามท่านนะฮะก็จัดสัมมนาอยู่ที่โรงแรม ชนอินเตอร์โรงแรมชนอินเตอร์นะครับห้องแสนสุขชั้นสองครับนะฮะเวลาเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับก็จะมีพูดถึงการใช้เครื่องมือทางเทคนิคเรียกว่า stock scan นะฮะพูดถึง การจัดพอร์ต หุ้นต่างประเทศนะฮะอันนี้โดยคุณสารัตน์นะครับแล้วก็การจัดพอร์ตหุ้นในช่วงไตรมาสที่สี่อันนี้ก็ผมผมเป็นคนพูดนะครับอันนี้ก็คงจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับวิธี วิธีการดู stock scan ต่างๆนะครับ ก็ขอขอเรียนเชิญนะฮะใครอยู่ใกล้ๆนะครับโรงแรมชลบุรี โรงแรมชนอินเตอร์นะฮะชนอินเตอร์ ห้องแสนสุขนะครับชั้นสองครับเวลาเก้าโมงถึงเที่ยง วันเสาร์นี้ฮะยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับสวัสดีครับ